กันชัยสวัสดีครับผม สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องในตอนกลางวันนะครับผมนะสำหรับกันชัยนะครับผมนะวันนี้ก็ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผม วันนี้มาทักทายพี่น้องด้วยเมนูอร่อยนะครับผมนะ นี่มาแบบจานใหญ่ๆเลยนะครับผมนะเอาจานไม่ใหญ่หรอกแต่ว่ามาแบบ จานพูนๆดีกว่านะครับผมนะมันถึงจะถูกนะครับผม นี่ ที่อยู่ในจานนี้คือผัดขิงนะครับผมนะผัดขิงใส่เครื่องในไก่นะครับผมนะใส่เห็ดหูหนูนะครับผมตามสูตรเลยนะครับผม บอกได้คำเดียวว่าอร่อย นะ หาข้าวสวยมาเถอะนะไม่ต้องคิดเยอะ หาข้าวสวยมาได้เลยนะครับผมสำหรับ เมนูนี้นะครับผมนะ อร่อยแน่นอนเผ็ด เผ็ด ของขิงนะครับผมนะมีความหวานของ หอมใหญ่ อร่อย กลมกล่อมด้วย พริกแฉลบ อร่อยมาก มีความเผ็ดร้อนนะครับสำหรับขิงนะ เผ็ดร้อน กับหวานหวานกับหอมใหญ่ แซ่บ พูดไม่ได้ข้าวเต็มปาก